นะเป็นปอนเด้อญาติโยม นะทุกคนทุกท่าน ในเสาร์วันที่ยี่สิบ แปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใกล้ละสิ้นเดือนละ เดือนหนึ่งก็สิผ่านไปวันเวลา อยู่กับปัจจุบัน เนี่ย มันจะมีอนาคต <laughs> หมดอนาคตนะ มันต้องมีอนาคตดอกให้อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ มันหมดเนื้อหมดตัว หมดเนื้อหมดตัว คือไม่มีตัวไม่มีตนนั่นแหละ ใส่ปัญญาพิจารณา นี่มันหมด ความยึดมั่นถือมั่น ตายแล้วก็บ่ต้องมาเกิดอีกเนี่ยก็จบตัว ความทุกข์ทั้งปวง พ้นทุกข์ใดในปัจจุบัน ที่บ่มีตัวตน เห็นบ่ มันตายก็บ่ต้องมาเกิด อันนี้เราคือพรอันประเสริฐ <laughs> นี่ผมว่าคนให้พร ให้หมดอนาคตโอ้ยเฮาหลดหวังอนาคตสดใสมัน ครูบาอาจารย์มาให้พรแบบนี้หลดโอ้ย มีมีมักเพราะว่ามีคัก <laughs> ให้มีความสุขให้มีเงินทองไหลมาเทมาแล้วโอ้ยพากันสาธุ เจ็บยาไข้ยาป่วยพากันยกมือสาธุเอาเขาว่า ว่าให้เหมือนอนาคตหลด ฟ้าเอามือลงบ่เอาดอก มันเนื้อหมดตัวไม่บ่เอา <laughs> ตายแล้วบ่ต้องมาเกิดอีบ่ต้องมาพุทธมาเกิด แสงเดียวอะนะคนนี้บ่โอ้ยก็สาธุเอาตัวเนาะผู้บ่ต้องมาเกิดนะพระอรหันต์แล้ว อันปุถุชนเนี่ยกิเลสหนาเนี่ยบ่ต้องห่วง ว่าสิ บ่ได้มาเกิดมันได้เกิดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าสิไปเกิด นะเป็นหยังนะมันก็ไปตามกรรมเฮ็ดโซก็ไป ตามกรรมโซที่เจ้าของสร้างนั่นแหละ เฮ็ดดีก็ไปตามกรรมดี เพื่อละเสียงพระสีดาเนี่ยเลยมันก็ไม่ได้แม้นมันอยู่ในป่าเขาดอก อันนี้ไปไปสูนเสื้อเขาเขามาแสงไม่บอกพุทธมาเกิด หายบางคนแบบมีมากมันไป ให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า มักความสุขในจากการเสพ นี่แหละความหลงของสัตว์โลกหลงในกาม หลงใน อารมณ์ที่น่าใคร่ สักคารมณ์อารมณ์ที่เลิศน่าใคร่ มีความสุข สภาพจิตใจของเฮาเนี่ยเห็นบ่สังเกตเบิ่งโอ้กระทบอย่างรถมันรถเธอเป็นแบบนี้เด้นะ <laughs> มีความสุขตลอดไป เนาะเฮามีความสุขตลอดไปเนาะนะมันสิมีกูกับ สิ่งที่ว่าสุข นั่นแหละอาการหลง เอานั่งสมาธิ เบิ่ง เนี่ย เพิ่นยังว่าให้นั่งสมาธิเบิ่งจิตเบิ่งใจ จิตใจที่มันวุ่นวาย แส่ซ่ายไปในอารมณ์ต่างๆมันบ่อยู่ซื่อๆนะ นี่ระลึกถึงไว้ความตายระลึกถึงความจริง อยู่กับทุกข์อยู่กับความแก่ความเจ็บความตาย นี่ในนี่แหละเพิ่นว่าอยู่กับความจริง <laughs> อยู่กับความทุกข์นี่แหละอยู่กับความจริง เนี่ยยืยืหูความจริงยืเห็นความจริงก็เห็นแหละแม่นี่เห็นความทุกข์ เนี่ย สิเห็นหยังซะสิจะเห็นความจริงแบบใด ความสุขมันหลอก มันหลอกให้ว่ามันสุข อารมณ์มันไปยึดเองที่จริงมันทุกข์ลดลงนะเห็นบอกพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าทุกข์มันลดน้อยลงพอทนได้ มันพอทนได้เฉยๆได้ว่ามันมันบ่ได้แม่นได้มันสุขมันพอทนได้ว่าอาการแบบนี้พอทนได้มันเด็กกายกายมันอยู่ซื่อๆนี่พอทนได้ได้ที่จริงมันทุกข์มันบีบคั้นเฮามัน เปลี่ยนแปลงตลอดได้เนี่ยนะเห็นบ่มีสายมันละเสื่อมไปบ่มีสายมันละเฒ่าบ่ <laughs> เออมันทำงานอยู่ตลอดมันบีบคั้นให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไป เฮาบ่ได้ศึกษาเบิ่งเพิ่นบอกว่าเจ้าของสุข พอมันทนได้นี่เด้นี่มันหิวขึ้นมาเห็นบ่ มันหิวแห้งหิวหิวหิวขึ้นมา ง่วงทนบ่ไหวแล้วกูทนบ่ไหวแล้วกูหิวแล้ว คือนานมาส่งเขากูแท้ในเห็นบ่บักทอง หิวข้าวแห้งเนี่ย เอาเข้ามาก็เห็นตาลายแล้วก็ติบข้าวน้อยๆนึงวะ สิอิ่มหยังติบข้าวน้อยๆนั่นเนี่ยเห็นบ่ สวนแห้ง <laughs> พญามารสิงกิเลสนั่นล่ะกิเลสมาร ความหิวความ โทสะก็เกิดแหละ เนี่ยผีเข้าสิงก็ฆ่าได้แหละไม่ได้คิดอย่างได้กูมีกูมีทุกข์มันบีบคั้นให้เจ้าของทุกข์แห้งจนทนมาได้นะเห็นบ่ เออต้องต้องจัดการเอียง พอกินข้าวอิ่มมันมันความทุกข์มันลดลง เห็นบ่ระงับลงได้เออก็เริ่มคิดได้ว่าโอ้ยกูมันคือโสแท้ว่า ตาหอนแม่เจ้าของ เนี่ย เห็นบ่อารมณ์บ่มีสติบ่มีการ พิจารณาสิ่งต่างๆทำให้เจ้าของเนี่ย หลงไปในการทำโสได้ มีสติมันก็ยับยั้งอารมณ์เห็นอารมณ์เจ้าของอยู่เนืองๆ อารมณ์บ่ดีอารมณ์ทุกข์อารมณ์บาป ความคิดไม่ดีนั่นล่ะ เฮ็ดให้ เกิด การทำบาปทำกรรมเจ้าของก็ได้รับกรรม นี่จังว่าเฮาพิจารณาเบิ่งนั่นแหละ คำสอนพุทธเจ้ามีแต่ชี้ให้เฮา ให้ได้รับความ สุขประโยชน์สูงสุดนั่นล่ะ อย่างน้อยก็ได้มาในทางที่เฮาได้ เนี่ยความสุขนั่นคือสุคติ เป็นที่ไปเพิ่นว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล คิดดีเว้าดีทำดีก็มันก็มีสุคติเป็นที่ไปสุขโต เออ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นทางสุข ทุกทุกขโตบ่ทุกขตะอันเดียวก็เป็นทางทุกข์ ทุกขตินั่นล่ะ ทางทางที่เป็นไปเป็นทุกข์คือนรกสัตว์ เปรตอสุรกายพวกนี้แหละเนี่ยไปทางทุกข์คือทางบาปทางกรรมที่ทำนั่นล่ะเห็นบ่ เพื่อเฮ็ดแนวใดก็ไปตามทางนั้น จังว่ามาพิจารณาเบิ่งชีวิตเจ้าของ สักมื้อก็ต้องแก่เจ็บตายชราไป เป็นธรรมชาติธรรมดาที่เป็นความจริง นั่นแหละจะเจอของจริงก็ ก็เห็นแหละทุกข์ มันก็ศึกษาจากทุกข์ในความจริง มันกับพิจารณาว่ามันเป็นธรรมชาติธรรมดา นี่แหละธิดาช่างโหกเราพิจารณา ความตายอยู่ตลอดเห็นบ่เป็นธิดาช่างโหกเป็น ลูกสาว ช่างโหก ทั้งท่อผ้าท่ออย่างนี้แหละ มีโหก ตำผ้าท่อผ้า เราฟังธรรมพุทธเจ้าเราคิดพิจารณามาตลอดได้สามปี พุทธเจ้าเนี่ยเออเห็นอุปนิสัยนางก็เลยไปโปรด คือว่า นางนี่สิตายในในมื้อมื้อแรกนี่แหละเออว่า มันก็เลยไป มาในหมู่บ้านนั้น พอได้ยินข่าวกับ สนใจแล้วบอกว่าพุทธเจ้าสิมาเทศน์ก็ไปละ ย่างไป เนี่ย พอ เอาของที่ว่าพอทาอยู่เนาะพอทาอยู่ แต่ว่าโอ้มาฟังธรรมก่อน เอาเอาความอันนี้ก่อนเนาะ พอสิว่าในเลิกก็ยากเอามามาฟังธรรมก่อนนะ เนี่ยก็มีความสำคัญเห็นความสำคัญตรงนี้เห็นบ่ เออ การงานเอาไว้ก่อนโดนๆได้มาฟังธรรม เลยแวะฟังธรรม พระพุทธเจ้าก็เลยเห็นก็เออหูแล้วว่านางนี่มาก็เลยถามมาแต่ไส อันนี้แปลภาษาบ้านเฮาเนาะ มาแต่ไส บ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสนะก็เลยตอบว่าบ่ฮู้ <laughs> สิไปไสพระพุทธเจ้าก็ถามว่าสิไปไสบ่ฮู้ก็ตอบว่าบ่ฮู้ เอ้าบ่ฮู้บ่พระพุทธเจ้าก็ถามว่าบ่ฮู้บ่ฮู้ ฮู้บ่บ่ฮู้บ่เนี่ยเนี่ยนะถามว่าฮู้อยู่บ่ นางก็ตอบว่าบ่ฮู้เนี่ยเอ้าตอบกลับไปกลับมา คนฟังก็งงแล้วแม่นบ่ งงอยู่บ่เฮานี่ก็ได้ เออพระพุทธเจ้าถามว่ามาแต่ไส บ่ฮู้นะพระพุทธเจ้าถามว่าสิไปไสบ่ฮู้นะ บ่ฮู้บ่พระพุทธเจ้าถามฮู้ <laughs> ฮู้บ่พระพุทธเจ้าถาม บ่ฮู้นะ ความหมายก็คือว่ามาแต่ไสก็คือหมายถึงนั่งระลึกถึงความตายอยู่ตลอดนะนะว่า โอ้ความหมายที่พระพุทธเจ้าถามเนี่ยหมายถึงว่า ที่มาเกิดนี่มันมาจากชาติที่แล้วนะเป็นอย่างมาก่อน เออมาแต่ไสเนี่ยก็เลยว่าบ่ฮู้แล้วเนาะแม่นบ่ เนี่ยเพื่อฮู้เนี่ยว่าเจ้าของมาแต่ไสชาติที่แล้ว เออคันฮู้มันก็ละเห็นต้นเนาะการเวียนว่ายตายเกิดมันก็สิศรัทธาแม่นบ่ ว่าชาติหน้ามีชาติที่แล้วมี เนี่ยมันก็เลยเพิ่นก็เลยตอบว่าบ่ฮู้ สิไปไส เออพระพุทธเจ้าถามว่าบ่ฮู้เอ๊ะคำว่าสิไปไสเนี่ยพระพุทธเจ้าคือสิบ่หมายความว่า นางมาแต่เฮือนแล้วสิไปทางนั้นทางนี้คือสิมีแม้นก็คือว่าหมายถึงเรื่องตายนั่นล่ะตายแล้วสิไปไสหั่นน่ะ ก็เลยบ่ฮู้คือกันว่าตายแล้วสิไปไสเห็นบ่ เออ บ่ฮู้บ่หั่นนะที่ถามว่าฮู้หั่นน่ะ ความว่าฮู้นี่ก็คือหมายว่าฮู้อยู่ว่าต้องตายหั่นน่ะเห็นบ่ เนี่ยเพิ่นเปรียบคิดแต่เรื่องตายไว้มันก็เลยฝังใจนะคิดแต่เรื่องตายไว้ เอออยู่ ฮู้อยู่แล้วว่าต้องตาย เนี่ยมั่นใจอยู่แล้วต้องตาย แล้วพระพุทธเจ้าก็ถามคำสุดท้ายเนาะว่า ฮู้บ่เออ นางเลยตอบบ่ฮู้บ่ฮู้นั่นก็คือว่าบ่ฮู้ว่ามื้อตายเห็นบ่ บ่ฮู้ว่า สิตายมื้อใดบ่ฮู้แต่ว่าฮู้แน่นอนว่าตายเด้ นั่นแหละก็สรุปก็คือว่ามาแต่ไสก็คือว่าตายจากสิ้นแล้ว มาจากชาติที่แล้วนี่ บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสแล้วก็ เออ สิไปไสคือตายแล้วจักเฮาสิไปทางใดนะมันไปตามกรรมหั่นล่ะฮู้แต่ว่าเป็นไปตามกรรม แล้วก็ฮู้แน่นอนว่าเออฮู้ว่าต้องตาย เออแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิตายมื้อใดนี่บ่เราพิจารณาอยู่ในนี้ตลอด เออพุทธเจ้าก็เลยนี่แหละคนฟังก็โอ้ แน่นอนแน่นอนว่า นางนี้ ปัญญาเฉียบแหลมเออ บ่ อุปมาอุปไมยใดเฮาผัดมาแต่ไสบอกโอ้ยก็มาแต่เฮือนแล้วเนาะว่าแล้วแม่นบ่ถามเดียว สิไปไสไม่ ไปไสก็เรื่องของข้อยบางคนบอกว่าได้ <laughs> มันยุ่งอย่างนำ <laughs> ผมไม่ได้คิดถึงความตายคืออันนี้ได้เนาะ คือนางธิดาสังโหกได้เนาะ มาแต่ไสเขาเลยว่าโอ้คิดแต่ว่าชาติที่แล้วเขามาแต่ไสเนาะพุ่นน่ะ มามาแต่ไสเรื่องอย่างของเจ้าค่อยสิไปมาแต่เสกอะสิไปเสกอะ คนเน่ามันเปลี่ยนแนวนะ ไม่ได้ได้คิดได้ความ ตรงความตายอย่าง เนี่ยเทศให้ฟังแล้วก็ กลับเนาะธิดาสังโหกกลับไปหาพ่อ เออพ่อกันรับข่าฟืมอยู่แล้ว ตกใจแล้วเมื่อเมื่อเห็นเมื่อได้ยินเสียงอย่างก็คือว่าลุกง่ายๆขึ้น จักอีหยังแล้วไปตำเอิก ตำเอิกลูกสาวมันตาย <laughs> เห็นบ่เฮียดสิให้ตายมันหลดได้ตายอีหลี <laughs> ตายง่ายๆดอกคน เมื่อเห็นอยู่บอกคนเข้าห้องน้ำเหมือนโหซักตาย เออนอนซื้อมีตื่นตาย เนี่ย นี่แหละบ่ฮู้ความตาย แต่ฮู้ว่าได้ตายแน่นอน นั้นนางเลยพิจารณา ระลึกถึงความตาย ที่ว่าพระพุทธเจ้ามาโปรดนะเทศจบแล้วก็นางก็บรรลุเป็นโสดาบันเด้เออก่อนสิ มหาพอนี่ก็ได้เห็นบ่ นี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นก็มีญาณผู้ใดโปรดได้เพิ่นก็ไป ไปโปรดไปสอนสำหรับผู้มีปัญญาเขาถามเนี่ยถาม ถามภาษาธรรมะเขาก็สิตอบแบบธรรมะ เออพระพุทธเจ้าถามมาเออเพิ่นอุปมาเรื่องธรรมะ วิธีแม่นถามแบบชาวบ้านเฮาเจ้ามาแต่ไส มันก็มาแต่เฮือนแหล้วเนาะเพราะว่าเห็นบ่ถามแบบบ้านเฮาแบบ อันนี้ มาแต่สาไหนเธอมาจากไหนไม่รู้มาจากชาติที่แล้วเห็นบ่เขาอุปมาเป็นธรรมะ เป็นผู้เฉียบแหลม ในทางปัญญาทางธรรม คนเฮามันมาถามไปเลยก็มาแต่เฮือนแหละ ค่อยมีเฮือนค่อยก็มาแต่เฮือนนะวะศูนย์อี <laughs> โอ้ยนี่แหละ เห็นบ่น้อมาทางธรรมเฮาก็เห็นอย่างเฮาเป็นธรรม มันก็เลยคิดไม่คือทางโลกเขาอะ เออนี่มันแตกต่างกันในนี้แหละ กี้ก็ได้เบิ่งอย่างข้าว เปิด บทสวดมนต์ดังโพดคนข้างบ้านก็หายเห็นบ่ <laughs> เมื่อกี้นี่ก็มีข่าวอีก เออเอาผมมักฟังเทศน์ฟังเสียงสวดมนต์เราวะ อ๋อเปิดกับมันดังโพดมันก็แมนความเขาไปเข้าไปในเฮือนเปิดติดลำโพงบักใหญ่ห้าห้าตัวพอเปิดก็ดังสนั่น เออเนี่ย พอแล้วมันเป็นเสียงที่เป็นเสียงดีโยแบบเสียงธรรมโย แต่มันมีดีแล้วสำหรับคน ที่บ่มัก มันบ่ไปอยู่ในกลุ่มที่ว่าความเห็นบ่ตรงเดียวมันก็ขัดแย้งกันอยู่ในนี้แหละเห็นบ่ มาอยู่ในกลุ่มที่มีความเห็นตรงกันมันก็ไปนำกันอดรอดแหละแม่นบ่ เอาในใดก็เป็นธรรมหมด อันนี้ไปเอาธรรมะไปอยู่กับ อธรรมมันก็สู้กันอยู่ในนั้นแล้วกิเลสกับธรรมะมันก็มีย่อมกันแหละ มักธรรมะพันมีหูจักว่างตัวมีจักก็ฟังผู้เดียวไปแหละเนาะธรรมะไปเปิดดังเฮ็ดหยัง สวดก็สวดไปผู้เดียวหูอยู่โลกเขาไม่ได้ เกี่ยวข้องกับธรรมะส่วนส่วนมากนะ นะ ถ้าถ้าหูจักเนี่ยนี่โอ้ยกูไปอยู่วัดเดี๋ยวว่ามีแม่นบ่ <laughs> มักธรรมะอีหลีมึงคือมีไปบวชคารวะในนั้นล่ะ <laughs> มึงมาเปิดให้กูฟังเฮ็ดหยังกูรำคาญเนาะ คนข้างบ้านก็ได้ เออ สวดมนต์ก็เสียงดังนะนั่งสมาธิย่างจงกรมไปโอ้ กูดีแท้เนาะเพิ่นว่าละเนี่ยเฮ็ดให้เขาคิดไม่ดีได้เฮ็ดเป็นบาปได้ เออ ฉะนั้นแหละว่าอยู่ในกลุ่ม ฮะ
มีหนังไฟ มันมีนะ
เออ
มีหนังด้วยนะ
อันใดมีได้ดัง
ว่าอันเรื่องมุ่นนะ
มื้อเช้านี่บ่
เรา
อ๋อเออเออมันเป็นหยังดอก <laughs> หมายถึงข้าวอยู่ในอันนั้นดอก ในในข้าว บ่ได้แม่นสวดอยู่นี้เออบ่ได้บ่ได้ให้รำคาญอยู่นี่บ่มีไผรำคาญดอกอยู่นี่นะมีแต่ม้วน เออเออนั่นล่ะแฮงม้วน บักจ้อยมันแฮงม้วนบักจ้อยก็หลับเฉย เออ <laughs> นั่นแหละแต่หมายถึงข้าวที่อยู่ ทั้งโลกเขาหนะมันมีข้าวออกมา เออ โยมเขาเปิดสวดมนต์ดังข้างเฮือนหมดหายเดียว <laughs> อันในวัดเฮานี่ไว้มันมันมันบ่ได้ มีเพื่อหายดอกแห่งหมอนแหละเนาะ เออ ในวัด มีแต่ผู้ฝึก จิตฝึกใจ ฝึกสิ่งกระทบ มันมีปัญหาดอกมันมีความเห็นตรงกันแล้วเราจึงมาอยู่ร่วมกัน หมายถึงทั้งโลกที่เป็นข้าวเนี่ยมันเลยกิเลสกับ ธรรมสู้กัน อธรรมกับธรรมเนี่ย อยู่น้ำเดียวว่าได้ เจ้าของ ผมเป็นชาวพุทธผมสนใจธรรมะผมก็เลยเปิดฟังมันว่าอธิบายได้ไดเขาก็ เขาฟังอยู่เก่าแหละเนาะกิเลส ใจก็ไปบวชแล้วแม่เขาเราอะไรเงี้ยบอกเขาเอา เนี่ยเห็นบ่อันนั้นแหละเขามาอยู่ในกลุ่มนี้มันก็บ่มีปัญหา ไปแบบสบายเพื่อเฮียงสวดเฮียงเสียงดังก็เออคักแหละ สาธุเห็นบ่ อันนี้เขาปฏิฆะเห็นนะ ขัดเคืองโกรธนั่นแหละความว่าปฏิฆะขัดเคืองโกรธอารมณ์บ่ดีเป็นความโกรธมันก็เป็น เป็นฝ่ายทุกข์นั่นแหละเฮ็ดให้เขาทุกข์เบียดเบียน ความดีมันเฮ็ดดีอยู่แต่มันก็มีการเบียดเบียนเนี่ยกับคนที่บ่ บ่มีความศรัทธายินดีในความดีนะ นะ ดังนั้นก็ต้องเข้าใจสังคมเข้าใจบริบท เฮ็ดแนวนี้ควรเฮ็ดมองใด แม้เราไป สวดมนต์ ในร้านอาหารมันก็มีแม้แหละเนาะก็ต้องร้องเพลง มีแม้นมาร้องเพลงในวัดก็มีแม้นอีก <laughs> มีแม้นขึ้นเวทีไปเอ้า <laughs> ฟังเทศน์เขากำลังยกเหล้ากินเหล้าอยู่ มีแม้นอีกมาร้องเพลงในวัดก็มีแม้นอีกแหละ มันก็ต้องบริบทก็ต้อง มองสังคม เข้าใจสมมติโลก เราเราศรัทธาแล้วก็ควรสิเข้าไปอยู่วัดมันแรงก็ไปวัดแล้วไปสวดมนต์อยู่วัดแม่นบ่มีจุดบริการอยู่ บริการให้จิตใจน้อมไปในทางความดี มันมีการบริการ กิเลสก็มี ร้านอาหารกับการบริการให้กิเลสมันเพิ่มขึ้น ได้เสพกามได้ร้องเพลงได้เมาไม้หลงไหลมีความสุขเห็นบ่ มาทางธรรมกับจุดบริการให้เกิดจิตใจสงบระงับจากกิเลสตัณหา มีเพิ่ม กิเลสหรือสิลดกิเลส ลดละเลิกนั่นแหละเห็นบ่ ลดแหละมันค่อยลดลงกิเลสเข้ามาวัด ค่อยๆละว่าสุดท้ายมันก็เลิกยึดมั่นถือมั่นก็จบ ลดได้มันก็ต้องเห็นโทษ เห็นโทษของ กิเลสนั่นแหละคือเห็นโทษของการกินเหล้าเห็นโทษของยาเสพติดนู่นมันนี่แหละเห็นโทษมันเฮ็ดมันไม่ได้ประโยชน์อย่างนั้นก็ค่อยลด ลดละค่อยๆละไป เลิกได้ในที่สุด เห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์เห็นให้เฮาทุกข์ รูปนาม เฮายึดว่าเป็นตัวตนเฮาก็ละ ค่อยๆลดลงอาศัยซื่อกระตุ้นให้ลดอาศัยซื่อกระตุ้นให้ละ มันพิจารณาไปด้วยปัญญามันก็ เลิกไปเองนั่นแหละมันเข้าใจแล้วก็ได้ อันนี้คือธรรมชาติของ ผู้มีปัญญาในทางธรรมนะ ในปัญญาทางธรรมก็มีปัญญาทางโลกอะคือคือการหาเงินได้หลายปัญญาทางโลกเขาเนาะ เออเรียนสูงมีความรู้ นะปัญญาทางธรรมนี่บ่มีบ่เกี่ยวกับ ทรัพย์สมบัติภายนอก <laughs> แต่เกี่ยวกับ ความเห็น ในอริยสัจ ความเห็นชอบ เห็นทุกข์ในสังขารที่บ่เที่ยง ปัญญาตัวนี้ บ่เกี่ยวกับชนชั้นวรรณะ เกี่ยวกับชาติใด เนี่ยเจ้าสิอยู่ประเทศใดเจ้าสินับ เป็นคนดำคนขาวภาษาใดก็ตาม มาศึกษาธรรมะพุทธเจ้าเข้าใจธรรมะจิตใจมันก็น้อมไปในทางธรรมคือกันหมด บ่นี้มีแบ่งชนชั้นวรรณะพุทธเจ้า มีแต่ว่าเข้าใจธรรมะตรงนี้บ่ นั้นพุทธศาสนาเป็นศาสนาสาธารณะบ่ได้มีของไผของผู้ใดผู้หนึ่ง ไม่ได้แม่นของที่จะมายึดว่าศาสนากู <laughs> ไม่ไม่แม่นดอกเป็นของ สาธารณะประจำโลกเปิดโอกาสให้คนทั่วโลกมาศึกษาเพื่อเข้ามาเรียนรู้ เข้าใจในอุปทานขันธ์ห้าละได้ก็พ้นทุกข์ได้ล่ะ เขาจึงมีการเปลี่ยนศาสนาอยู่เห็นบ่ เดี๋ยวเปลี่ยนไปนั่นเปลี่ยนไปนี่ว่าอีหยังศาสนาใดดีเนาะนะ มันก็แล้วแต่สติปัญญาเห็นบ่ คือคริสต์ก็มานับถือพุทธพุทธก็ไปนับถือคริสต์ คริสต์ก็ไปอิสลามหรือพุทธก็ไปอิสลามไปได้เมอิสลามก็ต้องไปนับถือน้ำเขาไปในนี้แหละเห็นบ่ เออบางทีว่าคริสต์ก็มานับถือพุทธ มานับถือน้ำโพมานับถือบ้านนี้เขา พิจารณาเกิดปัญญาเนี่ยเขาก็สามารถบรรลุธรรมได้มันไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อชาติ ว่าเคยเป็นมาในนี้มันเกี่ยวกับปัจจุบันนี้ ที่ฝึกฝนแล้วมันเห็นธรรมอุปทานขันธ์คือกันหมดสัตว์โลก มีความยึดมั่นถือตัวถือตนมันก็มีความทุกข์ มีเมื่อมีความเข้าใจคลายความกำหนัดยินดี ในสิ่งต่างๆใดมันก็พ้นทุกข์ได้แหละ ละไปได้ นี่แหละเพื่อจัง เพื่อก็มาภาวนาได้เห็นว่าบ่เกี่ยว เด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่ ไม่ยิ่งผู้ชายไม่ได้แม้นว่าเป็นพระเป็นชีเป็นนักบวชนี่โอ้ยได้เปรียบ <laughs> บ่ได้เปรียบเสียเปรียบดอก เพียงแต่ว่าได้มีโอกาสเข้ามาเท่านั้นแหละนักบวชพระชี เฮาเป็นชาวพุทธเฮาก็เลยมีโอกาสหลายกว่าเขาเท่านั้นแต่เฮาพัดบ่ใช้โอกาสเจ้าของให้เกิดประโยชน์มันสิมี ค่าหยังซะ เออคิดแต่ว่าเจ้าของดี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 มองใดล่ะ ดีแนวใดล่ะเออ เข้าใจคำสอนแนวใด ดีแท้จริงก็ต้องเอานำตนนำตัวเจ้าของให้พ้นทุกข์ตามคำสอนพระพุทธเจ้ามีแม่นบ่ นั่นมันยังมันมันหลงอยู่ มีแต่การ โต้เถียงกัน เขาสิมาทำลายพุทธบางคนก็ แม้แต่พระก็ เสื่อมมันย้อนอันนั้นเสื่อมย้อนอันนี้โอ้ยไม่สนใจเฮ็ดอย่างนี้มารักษาใจเจ้าของนี่นะ เออมาสร้างใจเจ้าของนี่มันเข้าถึงศรัทธา เชื่อมั่นปัญญาพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเสื่อมไปทางไหน เพื่อจะเสื่อมก็เสื่อมของเขาแหละเฮามีเสื่อมจาก คำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อสิปฏิบัติตามตามกำลังสติกำลังปัญญาเจ้าของ ทำในใจไว้ก็ทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า นี่แม่นบ่ สอนเจ้าของเนี่ย ตามสติตามกำลังของไฟของมัน มีความศรัทธาแล้วมันก็มุ่งมั่นนี่แหละ มันไม่ได้เสื่อมไปใส่ดอกเพื่อจะว่าเสื่อมกันแล้วแต่เขาเลยเฮาไม่เสื่อม ไปสนใจปะเขาเฮ็ดหยังใจเจ้าของมันคงแล้วก็ ปฏิบัติไปตัว เพราะฉะนั้นความเห็นยังยัง คอนแคนเห็นบ่ความคิดคอนแคนเขามาเว้าอย่างไหลไปนำเขา โนนิพพานบ่มีจริงดอกก็เสือเขาเยอะว่า ปฏิบัติเอาตัวอยู่หูก็ได้ว่าพ้นทุกข์ใดไม่ได้ สิไปเชื่อเขาเว้าอย่างเพื่อเว้ามาก็เสือกับพระพุทธเจ้าก็ยังว่าอย่าเพิ่งเชื่ออันเดียว ก็มีนิพพานบอกบอกบอกให้เสือพระพุทธเจ้าก็ยังว่า เออให้มาเว้าให้ปฏิบัติมีแต่มันเว้าให้เสือเว้าให้พิสูจน์ กายใจมีแม่นเฮาพิสูจน์เบื้องแลแม่พิจารณาเบื้องแลแม่ มันคือหัวเงาะลงไป มันคือแห้วลงไปหนัง หน้าตาผัวมันสิตายแล้ว สิลุกกันสิเซ่ๆอยู่เห็นบ่ เออเอาดากขึ้นก้อนเห็นบ่ลุกขึ้นมา นี่แม่นตัวเฮาเนี่ยได้ก็พิสูจน์แล้วแม่ มันได้เว้าให้เสือเอาความจริงมาบอก เพื่อพิสูจน์